Apologize Sorry แตกต่างกันยังไงนะ วันนี้มาดูกันค่ะ มาดูคำแรกกันนะคะ Sorry Sorry นะคะ แปลว่าเสียใจหรือว่าขอโทษค่ะ ซึ่งเป็นคำ adjective นะคะ มักจะใช้ในกรณีที่เรารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปค่ะ ในการแต่งประโยคนะคะ sorry นะคะ จะอยู่ด้านหลังของ verb to be ค่ะ เพราะว่า sorry เป็นคำคุณศัพท์นะคะ คำคุณศัพท์หรือว่า adjective นะคะ จะต้องอยู่ด้านหลัง verb to be เสมอค่ะ จากนั้นเราจะใช้ for นะคะ มาทำให้ประโยคสมบูรณ์ขึ้นค่ะ แล้วก็ตามด้วยเรื่องที่เราต้องการขอโทษหรือว่าเรื่องที่เราเสียใจค่ะ ต่อไปเรามาดูโครงสร้างของประโยคนะคะ การใช้ sorry ค่ะ ก็จะเป็นประธานนะคะ บวก verb to be บวก sorry แล้วก็ตามด้วย for ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเรื่องที่เราต้องการขอโทษหรือว่าเรื่องที่เราเสียใจนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ I'm sorry for the late reply. I'm sorry for the late reply. ฉันขอโทษที่ตอบช้า I'm sorry for your loss. I'm sorry for your loss. ฉันเสียใจกับความสูญเสียของคุณด้วยนะ I'm sorry for what I said. I'm sorry for what I said. ฉันขอโทษกับสิ่งที่ฉันพูดไป ต่อไป Apologize แปลว่าขอโทษ ขออภัย คำนี้นะคะจะเป็น verb ค่ะ หรือว่ากริยานะคะ มักจะใช้เวลาที่เรารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปค่ะ แต่จะต่างจาก sorry นะคะ ตรงที่มักจะใช้กล่าวขอโทษอย่างเป็นทางการค่ะ มีความสุภาพมากกว่า แล้วก็ใช้กับคนที่ไม่สนิทค่ะ คำนี้นะคะสามารถใช้ในกรณีที่คุยกับลูกค้าได้ด้วยค่ะ คำว่า apologize นะคะ ออกเสียงว่า apologize ตัวนี้นะคะใช้ตามหลังประธานได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นคำกริยานะคะ และใช้ for นะคะ มาช่วยให้ประโยคสมบูรณ์เช่นเดียวกับคำว่า sorry เลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเรื่องที่ต้องการขอโทษ หรือว่าเรื่องที่เราอยากจะขออภัยจากลูกค้า หรือว่าคนที่เราทำให้เขาเสียใจได้เลยค่ะ ต่อไปมาดูโครงสร้างประโยคของ apologize กันนะคะ ก็จะเป็นประธานนะคะ บวกด้วย apologize นะคะ แล้วก็ตามด้วย for ตามด้วยเรื่องที่เราต้องการขอโทษขออภัยค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ I apologize for my mistake. I apologize for my mistake. ฉันขอโทษกับความผิดพลาดของฉัน I apologize for being late. I apologize for being late. ฉันขอโทษที่มาสาย I apologize for what I said. I apologize for what I said. ฉันขอโทษกับสิ่งที่ฉันพูดไป ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Sorry กับ Apologize นะคะ แตกต่างกันยังไง หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ คลิปต่อไปเราจะทำอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย